สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ลูกค้ากลับมาพบกับแหม่มอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันอังคารบอกเลยอากาศร้อนมากๆนะคะ ลูกค้าวันนี้ค่ะแหม่มมีรถมานำเสนอเลยนะคะ เป็นรถที่ขายดีที่สุดเลยติด top five ของเพชรยนต์นะคะ ลูกค้านั่นคือ Toyota Altis ค่ะ เป็นเครื่อง 1.6G ปี 2016 นะคะ ราคาอยู่ที่ 445,000 บาทเท่านั้นนะคะแหม่มบอกก่อนนะคะ รถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นรถปลดระวางรถมือเดียวด้วยนะคะ ตอนนี้ไม่ให้คุณเลือกมากกว่า 50 คันนะคะ ลูกค้ารถนะคะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้านะคะท่านใดนะคะที่สนใจนะคะอยู่ต่างจังหวัดค่ะ เรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นที่ต่างจังหวัดเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ลูกค้าว่าจะไม่มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นนะคะอยู่ไกลเรามีแน่นอนนะคะ มีบริการรถสไลด์ส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ ลูกค้าสำหรับนะคะใครนะคะที่ประวัติดีเครดิตดีนะคะออกรถ0 บาทได้เลยนะคะสำหรับนะคะ Toyota Altis คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ บอกก่อนนะเป็นรถที่ขายดีที่สุด ของเพชรยนต์ไม่ใช่รถแท็กซี่แน่นอนนะคะ ไม่ใช่ป้ายเหลืองนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้ค่ะ ออกแบบมานะคะลูกค้าในส่วนของกระจังหน้าโครเมียมของเขาเลยนะคะ ลูกค้าในส่วนของทะเบียนรถนะคะ จะเป็น 5กไก่วแหวน 7135 ป้ายกรุงเทพมหานครคันนี้เลยนะคะ รถไม่มีรอยตำหนิใดๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้เป็นโครงสร้างเดิมๆนะคะ เป็นโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานนะคะ รถเดิมๆทั้งคันเลยนะคะ รถสวยนะคะ ไฟของเขานะคะนี่เลยนะคะ เป็นไฟ multi reflector นะคะ ไม่มีรอยตำหนิค่ะลูกค้า ไฟนี่แบบใสเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ลูกค้าในส่วนของยางค่ะ ยางคันนี้ก็ใช้กันยาวๆไปเลยนะคะ ลูกค้าและเป็นแม็กอัลลอยจากโรงงานด้วยนะคะ รถไม่มีรอยขีดข่วนแน่นอนนะคะสำหรับใครที่ ชื่นชอบรถอัลติสนะคะแหม่มแนะนำเลยเป็นคันนี้นะรถประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ในตัวสัญลักษณ์นะคะของ รถคันนี้เป็น Duo VVTi นะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้า ในส่วนของกระจกนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวเลยนะคะ ติดฟิล์มมาให้พร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้า ในส่วนของนี่เลยนะคะ ที่จับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ รอบๆภายในรอบๆตัวรถนะคะ ลูกค้าบอกก่อนเลยนะว่ารถคันนี้นะคะ ไม่มีตำหนิแน่นอนนะคะ รถสวยทั้งคันนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูในส่วนของยางกันบ้างนะคะ นี่เลยยางนี้ก็จะแบบใช้กันยาวๆนะคะ ลูกค้ารถเรานะคะคัดทุกคันแน่นอนนะคะแล้วลูกค้าบอกเลยว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน โครงสร้างเดิมๆรถเดิมๆจากโรงงานทั้งคันนะคะ เรามาดูกันต่อเลยนะคะ ลูกค้าในส่วนของนะคะ ไฟท้ายนะคะสำหรับรถคันนี้นะ ไฟท้ายคันนี้ค่ะจะเป็น LED นะคะ ลูกค้าและไฟทับทิมนะคะ และยังไม่พอค่ะ ยังได้ไฟเบรกดวงที่ 3 มาด้วยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าสัญลักษณ์ของเขาเลยนะคะ Corolla Altis นะคะ 1.6G นะคะ ลูกค้าป้ายทะเบียนกรอบทะเบียนเป็นเพชรยนต์แล้วนะคะ 5กว 7135 นะมั่นใจได้เลยว่า รถคันนี้นะคะไม่มีการเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้า ในส่วนของรถนี่ไม่มีรอยไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ ลูกค้าให้ดูทั้งรอบๆคันเลยนะคะ เรามาดูกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของน้ำมันนะคะ น้ำมันคันนี้เติมแก๊สโซฮอล์ค่ะ 9195 รองรับ E20 E85 แล้วนะคะ ลูกค้ารถนะคะทั้งคันเลยนะคะ ลูกค้าไม่มีเขาเรียกว่าเรานะเก็บงานทุกคันนะคะ รถสวยทุกคัน อันไหนที่มีตำหนิเราเก็บงานให้หมดเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าใครที่สนใจรีบติดต่อแหม่มมาได้เลยนะคะ เบอร์แหม่มนะคะจะเป็นเบอร์ 080 ค่ะ 403 ค่ะ 0163 นะคะ ลูกค้าเบอร์นี้ค่ะสามารถ add ไลน์เป็นเบอร์โทรได้เลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าให้ดูรอบๆตัวรถเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ลูกค้ารถสวยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรานะคะพาไปดูภายในกันบ้างดีกว่าค่ะ เดี๋ยวตามแบบมาได้เลยค่ะ เรามาดูภายในกันนะคะ รถคันนี้ค่ะลูกค้าเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ลูกค้าเป็นสีเบจเลยนะคะ ตัดกับคอนโซลสีดำของเขานะคะ ภายในของเขานะคะ ข้างนอกเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ข้างในจะเป็นสีครีมนะคะ ในส่วนของเบาะนะคะ ลูกค้า ในส่วนของปุ่มนะคะคันนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นปุ่มนะคะ Engine Start เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูในซูมนิดนึงแสนไมล์ของเขาอยู่ประมาณ160,000นะคะ ไม่เขาเรียกว่าวิ่งไม่เยอะนะสำหรับรถประมาณ 7 ปีนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ในส่วนของพวงมาลัยค่ะ ยังเป็นพวงมาลัยธรรมดาอยู่นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราให้ดูตรงนี้นิดนึงก่อนที่ข้ามไปดูในส่วนของเบาะเนาะคันนี้ค่ะน็อตนี่ให้ดูเลยทุกตัวโครงสร้างเดิมๆทั้งคันจากโรงงานนะคะ ในส่วนของเบาะจะเป็นเบาะหนังสีครีมเหมือนกันเลยนะคะ ลูกค้าภายในของเขานะคะ ลูกค้าเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ และนะคะมีที่วางแก้วให้2ใบเลยนะคะ ลูกค้าที่เก็บอุปกรณ์มีให้พร้อมนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดนิดนึงค่ะ นี่นะคะ ใส่นามบัตรมีให้พร้อมเลยนะคะ และในส่วนของจอค่ะ จอคันนี้เป็นจอทัชสกรีนเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าเป็นคอนโซลสีดำนะคะ ตัดกับคอนโซลสีครีมเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูภายในนะคะ ลูกค้าในเก็บที่เก็บสัมภาระคันนี้ค่ะ คันนี้นะคะมีเอกสารพร้อมนะคะ มี Blue Book อะไรพร้อมเลยนะคะ ในส่วนของแอร์ค่ะแอร์คันนี้ยังเป็นแอร์นะคะ เป็นแอร์เขาเรียกว่าอะไรเป็นแอร์ธรรมดาอยู่เนาะเป็นแอร์อนาล็อกอยู่นะคะ ยังไม่ใช่แอร์ออโต้นะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าภายในนะค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนิดนึงนะคะ ในส่วนของนะคะ ห้องผู้โดยสารนะคะ ลูกค้าว่าห้องผู้โดยสารจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะขออนุญาตเปิดนิดนึงค่ะ ในห้องของผู้โดยสารคันนี้นะคะ จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ลูกค้าเหมือนกันเลยเป็นสีครีมนะคะ หรือสีเบจนะคะ ตัดขอบสีดำนะคะ ลูกค้าภายในค่ะ ภายในของเขานะคะ เป็นเบาะหนังสีครีมเลย ค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะสำหรับ Altis คันนี้นะคะ ลูกค้าซูมให้ดูภายในของเขาค่อนข้างที่สะอาดนะคะ ลูกค้าสะอาดเลยนะคะ นี่ให้ดูเลยนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยนะคะขีดข่วนแน่นอนนะคะ ลูกค้าหรือตำหนิอะไรเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้า ให้ซูมให้ดูนิดนึง เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะ ลูกค้าในส่วนของที่เก็บสัมภาระค่ะขออนุญาตดูนิดนึงนะคะ ขออนุญาตเปิดเลยนะคะ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระคันนี้ค่ะเดี๋ยวให้ดูนี่น็อตไม่ขยับเลยนะคะนี่น็อตทุกตัวยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะยังไม่ผ่านการใช้งานนะคะทุกคันนะมาบอกเลยว่ารถเราคัดทุกคันแน่นอนนะคะลูกค้า เหมือนกันเลยข้างนี้นะคะ รถสวยทั้งนั้นสวยทุกคันนะคะโดยเฉพาะคันนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตนี่ให้ดูความกว้างของเขาก่อนนะคะสามารถนะคะบรรจุของได้เยอะมากๆนะคะขายของตามตลาดนัดหรือนะคะจะไปเที่ยวปิกนิกสามารถ บอกเลยใส่ของได้เยอะจริงๆนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดดูนิดนึงนะคะ ในส่วนของยางอะไหล่ค่ะนี่ก็ให้มาพร้อมเลยนะคะเป็นของโยโกฮาม่าด้วยนะคะ นี่ถุงเครื่องมือค่ะเดี๋ยวให้ดูรอยอาร์ตนะคะซูมก่อนเลยรอยอาร์ตนี่ยังอยู่ครบค่ะ ลูกค้ารอยอาร์ตนี่แบบยังอยู่เป็นรถเดิมๆโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานทั้งคันค่ะซีลทางมะพร้าวยังอยู่เลยนะคะลูกค้าเป็นรถเดิมๆโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานนะคะลูกค้าทั้งคันเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะบอดี้เดิมๆนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันนิดนึงนะคะลูกค้าในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างค่ะตามมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวในส่วนของห้องเครื่องแหม่มขออนุญาตวางโทรศัพท์นิดนึงนะคะเดี๋ยวแหม่มขอเปิดห้องเครื่องสักครู่นะคะ เรามาดูกันต่อนิดนึงนะคะลูกค้าในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะสังเกตได้ง่ายๆนะคะห้องเครื่องคันนี้นะคะเครื่องยนต์นะคะเป็น Duo VVTi นะคะสำหรับรถคันนี้นะคะลูกค้าเดี๋ยวเราให้ดูนิดนึงนะคะลูกค้า อยากให้ดูในส่วนของน็อตทุกตัวค่ะลูกค้าน็อตยังอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะคะนี่นะคะน็อตของเขาทุกตัวไม่ขยับเลยนะคะรถเดิมๆโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานทั้งคันนะคะสังเกตด้วยเลยคานนะคะคานข้างนี้ ไม่เขาเรียกว่าอะไรคานทั้งสองข้างคานคันนี้ก่อนข้างนี้ก่อนนะคะลูกค้าไม่มีรอยชนหนักแน่นอนนะคะไม่ถึงคานแน่นอนรถเรานะคะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะให้ดูรายละเอียดตรงนี้นะคะมาต่อตรงนี้นิดนึงนี่นะคะทั้งสองข้างยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะในส่วนของน้ำมันเครื่องนะคะเราได้ทำการเปลี่ยนมาแล้วนะคะเครื่องยนต์นะคะเป็น Duo VVTi นะคะสำหรับรถคันนี้เป็นโครงสร้างบอดี้เดิมๆโครงสร้างทั้งคันนะคะลูกค้า เดี๋ยวเราให้ดูในส่วนของน็อตก่อนน็อตนี่ไม่ขยับเหมือนกันทุกตัวเลยนะคะ ให้ดูเลยนะคะรถ เป็นรถเดิมๆนะคะมาจากหน่วยงานเดิมๆทั้งคันนะคะสามารถตรวจประวัติได้เลยนะคะลูกค้าให้ดูในส่วนของสัญลักษณ์นี่มอก.ยังอยู่ครบเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะลูกค้า ใครที่สนใจนะคะรถคันนี้นะคะลูกค้าสามารถนะคะติดต่อมาได้ค่ะที่เบอร์แหม่มโดยตรงเลยเบอร์แหม่มจะเป็นเบอร์080นะคะ403ค่ะ0163นะคะลูกค้าเบอร์นี้ค่ะสามารถ add ไลน์เป็นเบอร์โทรได้เลยนะคะลูกค้านะคะลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะสามารถนะคะ ขึ้นมานะคะ มาเซ็นกับเราได้หรือนะคะ จะรออยู่ที่บ้านได้เลยนะคะ เรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นอยู่ต่างจังหวัดแน่นอนนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษของเราเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 เท่านั้นนะคะ และนะคะใครที่มาออกรถกับแหม่มตอนนี้แหม่มมีโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ใครนะคะออกรถกับแหม่มนะคะฟรีในส่วนของประกันเครื่องเกียร์นาน 6 เดือนนะคะ ลูกค้าเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะเพียงแค่มีบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน statement นะคะลูกค้าเอสฟาสนะคะภายใน 1 ชั่วโมงนะคะ ลูกค้าสำหรับนะคะใครที่อยากได้รับรถข้าราชการหรือพนักงานบริษัทนะคะ พนักงานรัฐวิสาหกิจเตรียมเอกสารไม่พร้อมค่ะ อนุมัติภายใน 1 ชั่วโมงแน่นอนนะคะ ลูกค้าสำหรับนะคะบริษัทเราเปิดทำการทุกวันนะคะ ตั้งแต่8โมงครึ่งนะคะถึง5โมงเลยนะคะ ไม่มีวันหยุดนะคะ สามารถมา test ได้ทุกวันนะคะ ลูกค้าใครนะคะที่เข้ามาแล้วนะช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ให้แหม่มด้วยนะคะ ในส่วนของนะคะช่องของแหม่มนะคะ ลูกค้าขอบคุณนะคะ FC ทุกๆ คนเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับนะคะโปรโมชั่นและยังไม่พอเดือนนี้ของแหม่มมีบริการฉุกเฉินให้อีก 1 ปีค่ะลูกค้านะคะ และยังไม่พอมีน้ำมันนะคะอีกให้อีก 1,000 บาทนะคะ ลูกค้าสำหรับนะคะใครที่มาออกรถกับแหม่มเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าแหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนเลยนะคะ และแหม่มจะมีคลิปอัปเดตอยู่เรื่อยๆลืมบอกไปเลยนะคะ ติดแบ็คลิสต์ก็ออกได้ค่ะ ขอให้คุณมีอาชีพที่ชัดเจนนะคะ ตรวจสอบได้ก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้แล้วนะคะ ลูกค้าเข้ามาปรึกษาเราก่อนค่ะ ลูกค้าเรามีคำแนะนำดีๆให้ลูกค้าแน่นอนนะคะ ลูกค้าจบทุกคันดันทุกเคสนะคะสำหรับวันนี้นะคะแหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนเลยนะคะ และพบกับแหม่มในคลิปถัดไปได้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ